กว่าชีวิตจะมีได้ถึงทุกวันนี้จากใจหนุ่มกรรชัยทำโหนกระแสจนเสียคนที่รักไปในชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเพราะเขาคือพิธีกรข่าวชื่อดังผู้ผลิตรายการโหนกระแสทางช่อง3ที่โด่งดังและเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านที่มาร้องทุกข์ในเรื่องต่างๆจนหลายคนขนานนามให้ว่ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรบอกหนุ่มกรรชัยได้เลยเพราะเขาสามารถจัดการช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้ด้านชีวิตครอบครัวหนุ่มกรรชัยแต่งงานกับเมย์เฟื่องอารมณ์มีทายาทด้วยกันคือน้องมาอยู่เป็นขวัญใจของแฟนคลับและได้ผลิตรายการโหนกระแสที่มีเรตติ้งสูงสุดหนุ่มกรรชัยเปิดใจกับนาแน็กบอกไม่เคยพูดที่ไหนตั้งแต่ทำรายการโหนกระแสเสียคนที่รักไปเยอะเลยพิธีกรข่าวคนดังของประเทศชั่วโมงนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากหนุ่มกรรชัยพิธีกรและเจ้าของรายการโหนกระแสที่ออกอากาศทางช่อง3เรียกว่าทุกเคสที่หนุ่มกรรชัยหยิบมาเสนอนั้นมีทางออกและบางเคสได้รับการช่วยเหลือจนหลายคนบอกว่ามีปัญหาอะไรให้บอกกรรชัยได้เลยหนุ่มกรรชัยได้มีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเล่าก็เล่าวะ EP 10 ช่องนาแน็กฮ่าฮ่าฮ่าของนาแน็กเกตเสพสวัสดิ์และได้พูดถึงบทบาทการเป็นพิธีกรของตนในรายการโหนกระแสกลายเป็นความกดดันและผมต้องแบกความรู้สึกคนอื่นผมเสียคนที่รักไปเยอะทั้งคนที่ผมรักเขาและคนที่เขาอาจจะรักผมด้วยหน้าที่ที่ผมต้องทำผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยละกันอย่างคุณกะละแมผมรักน้องนะผมกับกะละแมสนิทกันทำรายการมาด้วยกันจนกระทั่งวันหนึ่งมันเกิดผมขอใช้คำว่าเรื่องที่ไม่ควรเกิดกับกะละแมก็แล้วกันในครั้งนั้นกะละแมเลือกที่จะมาคุยกับผมในรายการในบริบทผมที่ผมทำงานก็ต้องถามตรงๆมันอาจจะเหมือนเราไปด่าว่ากะละแมหรืออะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกผมผมทำหน้าที่ผมผมถามแทนประชาชนเท่านั้นเองว่าคุณเป็นพิธีกรมาหลายปีคุณไม่รู้หรอว่าเขาห้ามแต่ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยผมเชื่อว่าแม่เขาไม่โกรธผมนะเพราะผมทำหน้าที่อยู่ผมเชื่อว่าแม่เขาก็เข้าใจแต่เชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผมยังไม่เคยคุยกับกาละแมอีกเลยแล้วมันเป็นเรื่องที่ผมค้างคาใจมากผมอยากจะยกหูหากาละแมมากแต่ผมไม่กล้าผมไม่รู้ว่าตอนนี้แม่รู้สึกยังไงกับผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่สบายใจเลยในรายการผมต้องมาทำหน้าที่แทนกะละแมอีกผมก็รู้สึกแบบรู้สึกไม่ดีนอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังเปิดใจอีกว่าเวลาไปเจอพี่น้องในวงการบันเทิงเมื่อก่อนคุยกันได้ปกติแต่วันนี้พอเป็นโหนกระแสขึ้นมาผมก็เดินเข้าไปผมรู้สึกเลยว่าการทรีตของเขาที่มีกับผมนั้นมันลดน้อยลงไปเหมือนกับว่าเขาระแวงว่าจะเอาอะไรไปหรือเปล่ากลายเป็นคนที่ดูน่ากลัวซึ่งจริงๆผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะผมรู้สึกอึดอัดผมก็เป็นคนเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่าเวลาที่ผมต้องทำงานมันคือหน้าที่ที่ต้องทำครับ